วันนี้นะครับสตังค์จะพาคุณผู้ชมไปฝึกคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับร้านกาแฟ Starbucks กันนะครับ และใครที่อยากจะสั่งกาแฟเป็นแบบภาษาอังกฤษที่ร้าน Starbucks จะมีประโยคไหนบ้าง ไปดูกันเลย
อังกฤษออนไลน์
I'm fine, thank you.
Hello everyone สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่อังกฤษออนไลน์ แอมไฟน์ แต๊งกิ้ว กับสตังค์นะครับ ในวันนี้นะครับสตังค์เชื่อว่าหลายคนน่าจะมีความฝันว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิต อยากจะไปชิมกาแฟที่อร่อยระดับโลกนะครับ อย่างกาแฟแบรนด์ Starbucks แล้วก็อยากจะฝึกสั่งกาแฟเป็นภาษาอังกฤษ ในวันนี้นะครับ อังกฤษออนไลน์ของเราได้มีคำศัพท์เกี่ยวกับการสั่งกาแฟของ Starbucks ที่จะเป็นคำศัพท์ที่คุณเนี่ยจะไม่สามารถเจอได้ที่ร้านกาแฟอื่นๆ และในวันนี้นะครับเราจะมารับบทพนักงานขายและลูกค้านะครับกับตัวอย่างบทสนทนาภาษาอังกฤษ ในการสั่งกาแฟที่ Starbucks ด้วย จะมีบทสนทนาและคำศัพท์ไหนที่น่าสนใจบ้าง ไปเรียนพร้อมๆกันเลยนะครับ beverage beverage คำนี้แปลว่าเครื่องดื่ม decaf decaf คำนี้ย่อมาจากคำว่า decaffeinated decaffeinated แปลว่าเครื่องดื่มที่ไม่มีคาเฟอีน whole milk whole milk แปลว่านมสด syrup syrup คำนี้แปลว่าน้ำเชื่อม ซึ่งปกตินะครับ คนไทยจะเรียกว่าไซรัปแต่ถ้าเป็นชาวต่างชาติจะเรียกว่า syrup tall tall ปกติคำนี้จะแปลว่าสูงใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกี่ยวกับกาแฟของที่ Starbucks นี้นะครับ จะแปลว่าแก้วขนาดเล็ก grande grande คำนี้นะครับเป็นภาษาอิตาเลียนแปลว่าแก้วขนาดกลาง venti venti ก็เป็นอีกหนึ่งคำที่เป็นภาษาอิตาเลียนครับ แปลว่าแก้วขนาดใหญ่ frappuccino frappuccino คำนี้แปลว่าเครื่องดื่มปั่น เราจะนำคำเหล่านี้นะครับ มาสาธิตวิธีการสั่งเครื่องดื่มแบบภาษาอังกฤษกันที่ร้าน Starbucks ไปดูตัวอย่างบทสนทนากันเลยครับ What would you like to drink? What would you like to drink? ประโยคนี้แปลว่า คุณต้องการดื่มอะไร Can I have espresso frappuccino, please? Can I have espresso frappuccino, please? ขอเอสเปรสโซ่ปั่นครับ ในกรณีนี้นะครับ หากคุณผู้ชมต้องการเพิ่มหรือลดความหวาน เราจะใช้คำว่า more sugar ถ้าต้องการเพิ่มนะ หรือว่าจะลดก็คือ less sugar ก็คือหวานน้อย หรือว่าลดความหวานครับ ตัวอย่างประโยคเช่น Can I have espresso frappuccino less sugar, please? Can I have espresso frappuccino less sugar, please? ประโยคนี้แปลว่า ขอเอสเปรสโซ่ปั่นหวานน้อยครับ ตัวอย่างที่ 2 What size would you like? What size would you like? ประโยคนี้แปลว่า รับแก้วขนาดไหน Grande, please.
Grande please ขนาดกลางครับ ตัวอย่างบทสนทนาที่ 3 ครับ For here or to go กินที่นี่หรือรับกลับครับ ถ้าคุณเป็นลูกค้าสามารถตอบได้ 2 อย่างนะครับ ถ้าจะกินที่นี่ก็เป็น for here please หรือถ้าจะรับกลับก็คือ to go please ผ่านไปแล้วนะครับกับคำศัพท์แล้วก็บทสนทนาตัวอย่างต่างๆ ที่คุณได้เรียนไปในวันนี้ครับ แต่ยังไม่จบนะ เรายังมีความสนุกต่อกับ today's quiz กติกาในวันนี้นะครับจะมีโจทย์ภาษาอังกฤษมาให้คุณ 3 ข้อนะครับ ซึ่งแต่ละโจทย์นี้เป็นบทสนทนาระหว่างลูกค้ากับพนักงาน ซึ่งโจทย์นะครับจะเป็นพนักงานและคุณเป็นลูกค้า คุณผู้ชมต้องเดาว่าบทสนทนาในการตอบกลับของลูกค้าข้อไหนจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุด ซึ่งใน 1 ข้อจะมี choice ให้เลือก2 choice เท่านั้นนะครับ คุณแค่เลือก choice ที่คิดว่าเหมาะสมกับโจทย์มากที่สุด ขอให้ทำ quiz นี้ได้คะแนนเยอะๆกันนะครับ ข้อที่ 1 พนักงานพูดว่า What can I get you? What can I get you? ประโยคนี้แปลว่าจะรับอะไรดี ถ้าคุณเป็นลูกค้า คุณจะตอบข้อไหนครับ A I like food. I like food. ฉันชอบอาหาร หรือ B Can I have strawberry cake please? Can I have strawberry cake please? ขอเค้กสตรอเบอรี่ เลือกคำตอบที่ถูกต้อง 3 วินาทีครับ The answer is B. Can I have strawberry cake please? ข้อที่ 2 พนักงานพูดว่า Do you want to add more cream or sugar? Do you want to add more cream or sugar? ประโยคนี้แปลว่า อยากเพิ่มครีมหรือน้ำตาลไหมครับ ถ้าคุณเป็นลูกค้าจะตอบว่าอะไร A. More sugar. More sugar. เพิ่มหวานหน่อย Or B. For here please. For here please. กินที่นี่ 3 วินาที หาคำตอบที่ถูกต้องครับ The answer is A. More sugar. ข้อที่ 3 พนักงานพูดว่า Will that be cash or credit card? Will that be cash or credit card? จะจ่ายเงินสดหรือจ่ายบัตรเครดิต ถ้าคุณเป็นลูกค้าจะตอบอะไรครับ A. Cash please. Cash please. เป็นเงินสด หรือ B. No thanks. No thanks. ไม่ขอบคุณ 3 วินาทีหาคำตอบที่ถูกต้องครับ The answer is A. Cash please. ผ่านไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับควิสในวันนี้หวังว่าหลายคนน่าจะได้คะแนนเยอะกันพอสมควรครับ และนี่ก็คือการฝึกภาษาอังกฤษง่ายๆกับเรา แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าพูดถึงร้าน Starbucks เป็นร้านกาแฟใช่ไหมมีอีกหนึ่งเครื่องดื่มนะครับที่หลายคนชอบดื่มแต่ไม่ใช่กาแฟ แต่มาจากคำศัพท์นี้เลยครับ ใบ้ให้ว่าตัว C เป็นตัวอักษรตัวใหญ่ตัวแรก ใครเรียงคำนี้แล้วนะครับ สามารถไปเช็คคำตอบได้ว่า คุณเรียงคำศัพท์คำนี้ได้ถูกต้องหรือไม่ที่ description box หรือว่ากล่องคำอธิบาย ซึ่งแอดมินของเรานะครับได้ปักคำตอบไว้แล้ว หวังว่าหลายคนน่าจะเรียงคำศัพท์นี้ได้ถูกต้องนะครับ หากคุณชอบเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆ แบบนี้กับเราแบบออนไลน์ฟรีๆแบบนี้ อยากจะติดตามต่อทำไงดี ไป 3 ช่องทางนี้ครับ Facebook YouTube หรือจะเป็น True ID in Trend แค่ search หาคำว่าอังกฤษออนไลน์ แอมไฟน์ แต๊งกิ้ว เป็นภาษาไทย เพียงเท่านี้ครับ คุณก็จะได้พบกับช่องทางเรียนภาษาอังกฤษฟรีๆออนไลน์กับเรานะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันได้ ครั้งหน้านะครับสตังค์จะมีคำศัพท์อะไรมาฝากคุณผู้ชม รวมถึงสถานการณ์ตัวอย่างที่จะใช้ภาษาอังกฤษอย่างไรในชีวิตประจำวันบ้าง ห้ามพลาดเด็ดขาดกับอังกฤษออนไลน์ แอมไฟน์ แต๊งกิ้ว วันนี้ลาไปก่อนนะครับ See ya.
อังกฤษออนไลน์
I'm fine, thank you.